สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้ได้มาเก็บอัฐิของคุณพ่ออิ่ม ของคือคุณพ่อของผมนี่แหละครับ ยามเช้าครับ นี่ครับไฮไลท์ของงานครับ ไฮไลท์ของงานนี่เลยครับพี่น้อง ลงช่องยูทูบครับ ลาวดังแท้ๆ ครับลุง นี่คือลุงผมครับ ลุงแท้ๆ เลยครับนี่ เปีย อยากฮู้ว่าลาวเฮ็ดอีหยังครับ เบิ่ง ป๊าบ พู้นนะ มาตรฐานขนาดนี้เนี่ย สุดยอดบ่ ยูทูบเบอร์เนี่ย นี่ครับ อนาคตของยูทูบเบอร์คนใหม่ครับนี่ ตกงานแท้บัดนี้เนี่ย เนี่ย
ผู้ใดอีก
ฮะ
ผู้ใดซุปเปอร์
มันยังอีกอีก
ยังไม่ได้
ไปเฮ็ดเลย ไปเฮ็ดหน้าที่เจ้าของเลย
เราอีหลี บ่ได้
นู่นน่ะ
เราอีหลี
ไปแม่ ไปเก็บแม่ ข้าจะโม่อยู่นั่นติ นี่ครับ
บอกแล้วเก็บออกมาเลย เก็บออกเบิดแล้วให้ได้เฮ็ดไอ้นั่น ได้เฮ็ดหุ่น
เอาเฉพาะพอดี พอนั่นนั่นวะ
เก็บเอาเบิดน่ะ
เก็บเอาเบิดเล่นบ่ครับ
เก็บเอาเบิดโลดเนาะ เอาได้
เก็บ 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 เก็บครับ เก็บ วิธีเก็บอัฐิของพ่ออิ่มจุนชีพครับ
เอา
หลังจากคุณพ่ออิ่ม
ที่นี่ก็มา
เราก็เจ็บปวดมาโดน ทรมานมาโดนครับ
ใส่โก
สู้มาตั้ง โอ้ย โดน นี่
เห็นหมดแล้วเด้แขวแล้วอะ
ใส่ผู้เฒ่า เอ๊ะ มาเฮ็ด มาฟัน
แข้ว
แม่นบ่
ให้น้อง
แม่นอีหลี
เออ พ่อหาเห็นเลยเนาะ
รากฟัน
พ่อถามหา
นี่คือรากฟัน ไอ้พัน พัน มาจับอันกล้องให้เราเนี่ย ให้เรามาเก็บเนี่ยฮะ เราจะเก็บ
เราเก็บแล้ว
เราจะเก็บแล้วเดี๋ยว
กูเก็บแล้ว
โอ้ เราเก็บก่อนหมู่
เอามึงจับ กูยืนโดนกูปวด
เราปวดแอว เอาเนี้ยมาให้เรานั่งนี่ ไปอีกไป อ่ะ หาเอาครับเนี่ย มีเงินพร้อม
เอาไว้เป็นขวัญถุง
มีเงินมีหยัง
เออ มี 9 บาท
เท่าไหร่ก็
9 บาท
โอ้ย 9 บาท
มันบ่พอกงดี
เก็บ
คนหนีออกนี่จ้ะ หันของพ่อยาเอ้ย หนีออก
จากเอาไปนี่ครับ หอดอกผึ้ง เฮ็ดหอดอกผึ้ง มี
เดี๋ยวพญาเนี่ย
รองเท้า มีมุ้งหมอน มีหลายๆ อย่างของใช้ของสอยของเรานะครับ เอามาให้เราครับพี่น้อง ก็จั่งซี้ล่ะ ประเพณีของคนไทยเนาะ บ่มีหยังดอก เฮ็ด ถ้าเราได้ใช้ครับ ถ้าเราได้ใช้ก็ต้องเฮ็ด เพิ่นพาเฮ็ด ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดครับ นี่มีไฟฉายไว้แต่ใต้ ไฟฉายนี่ไว้แต่ใต้กบเด้อพี่น้อง แต่ยามฝนตกฝนลงไต้อึ่งซี้นะ เพิ่นก็ต้องเอาอันใส่ให้เบิดทุกอย่าง ผ้าแพร ครบชุดครับ ครบชุด เอ้า เตี้ย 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 พลุเนี่ยไปให้ลาวจุดอีหยังเนี่ย ไปมัดแหม สัปเหร่อ สัปเหร่อมา สัปเหร่อ เร็ว จัดการดู นั่นเถียงกันละ <laughs> เบิ่งบรรยากาศครับ ประเพณีของคนไทย
อันนี้กระดูก
มันหม่องเก่าเฮาแหละ เออ มันหม่องเก่า
แม่ของผมครับ
ตัวใดตีนนั่นน่ะ
เอาตีนติ
เออ นู่นสมอง
เอา
เอาอีหลี
เออ ต้องมีสมอง แล้วคือกลับหัวเร็วแท้ซะนะ
แม่นจังใดน่ะ เจ้าเป็นหยัง เจ้าบ่ได้นอนหรือเจ้า
บ่ได้นอน
บ่ได้นอนติ
อ้ายนอนเฝ้าเด้อ
พุ่น พุ่น พุ่นน่ะ พ่อใหญ่แหวงเอิ้นไปหยังพุ่น ไปเบิ่ง
หยังลูก ขอบคุณค่ะ พอแล้วติ
ประมาณนี้
จักแล้วคือท้องอันนี้
ท้องหยัง
แล้วให้ท้องไว้บ่
บ่ได้ มันเป็นของวิทยุเหรอ
บ่ได้เอาออกดิ ท้องเนี่ย
เอาออก อุ้ย
บ้า
พากันว่าอะไรเนาะ
เออ มันก็หลายๆ ไปหมดแล้วบัดเนี่ย
นาฬิกา
นาฬิกาบ่ได้ใส่ไปเด้อ
ติ บ่รู้แล้ว บ่ได้เบิ่งนำ
ได้เพิ่นพาเพิ่นเฝ้า ไหนบอกไม่มา เอามาเก็บให้ตาก่อนเร็วๆ รีบเก็บเร็วๆ
ไป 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 พาพี่น้องไปเบิ่งว่าเฮ็ดจังใดแน่ วิธีการ
เทน้ำล้าง ล้างแล้วเนี่ยไปวางไว้คนคนน่ะ
ล้างทีละคนนั่นวะ
ปั้นหุ่น วางจะปั้นหุ่นเนี่ยเจ้าอ่ะ
กล้าถือให้ลุงดู ถือถ่าย ถ่าย ถ่าย เดี๋ยวลุงหยิบล้าง
มีเหรียญบาทบ่เลย เหรียญบาทมานำบ่
บ่ ปั้นหุ่นออกมาแล้ว ได้ขันน่ะ ขันที่ใส่ขันนั้น
เนี่ยเอาไปวางไว้
มา มา มา
ไปวางไว้ที่นั่น นั่นไป ให้ได้
ล้าง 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 ล้างทุกคน เร็ว
ล้าง
ล้างน้ำเนี่ย
ฮะ
ล้างน้ำเนี่ย
เออ ก็มา มา มาเดี๋ยวมา
อย่าบัง
เอา บังชิ้นเขาอีกอะ โอ้ย ยูทูบเบอร์เขาอีถ่ายรูปบ่ได้ ลืม ถ่ายวิดีโอบ่ได้ ลืมไป นี่ก็ยูทูบเบอร์ชื่อดังคือกันครับพี่น้องนี่ พูดล่ะ
ไม่มี ไม่ใช่ มันไม่ใช่
ครับ ปั้นหุ่น ครับพี่น้อง
ไอ้จุ๋มได้ถือถ้วยเหรียญบาท
อยู่ไส นี่ บ่ได้มีคนถือมาติ
ตีนขันให้ได้ถังเลย
ตังไปอีกแม่มึงอ่ะ ไปไหมเร็วไป โอ้โอ้
มาไปจ้ะ
นี่ครับ
เอาเงินใจเหรียญนี้ป่ะ มาใส่ตีนใส่มือค่ะนิ้วตีนนิ้วมือแล้วครบนิ้ว นิ้วตีน
ที่
เอาวังกับยายเองได้32ประการน่ะ
เอา32ประการ
ป่องเรามัวแล้ว
เออ
เฮ็ดเลยเฮ็ดเลยอย่าไป
เอาหัวก้อนหัวก้อนตาก้อน ตาสอง
ยับออกให้เพิ่นเฮ็ด ท่านอาการบ่ดีแล้วก็
นี่เจออบตให้แล้วบัดนี้เอา เราบ่ได้เมาแต่เราบ่คือเก่า
อาการบ่ดี
อาการบ่ดีดิ ไปพบแพทย์ไหมไปพบแพทย์ไปอาการบ่ดี นะ ไปเช็ค มาส่งน้ำหอม
เฮ็ดแม่ลูกอ่ะโอ้ยเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเลย
เนี่ย มาเฮ็ดน้ำเนี่ยโอ้เอาถือ เฮ้ยบ่ฮู้เรื่องเลยเนี่ย ต้นกล้าเนี่ยเว้ยมา ไหนมา ใส่ที่ไหน
ใส่เราต้องมาใส่ตีนที่น่ะ
ไม่ใส่
นิ้วตีนใส่นิ้วตีนให้ครบห้านิ้ว
ตีนครบยัง
ใส่ทองคำ
มานี่อีกที
ใส่หำนะ
มาเอาอีกแล้ว
สามนิ้ว อันนี้
ครับเนี่ยครับ
ครับนี่ตุ้มม่องนี่
อันนี้ตีน
ตุ้มม่องอีก
ตีนนี่
เบิดแล้วเนี่ย
เอามาใส่ตีนนี่
ตีนยังไม่ครบ
ยังอีกสามยังอีกสามนิ้วพร้อมครบ
ขอตีนอีก3 นิ้ว
3 นิ้วอ้าวไม่ได้เบิดละ
เกิน1 2 3 4 5เอานับไป
ยังอีก2 นิ้ว
ถ้าได้สามตัวนี้ไว้
ยังอีก2 นิ้ว
ไม่ให้ผม
โอ้
640ครับ อันนี้
ใส่ข้อนี่
อันนี้ตาอันนี้ดังนี่ปาก
เอาดังดังเลี่ยนเดียว ดังมันไม่ใช่สอง
ได้แล้วพี่น้องได้แขวแล้วครับหักฟันครับ
ตีนบ่พอเนี่ย
หักฟันครับ
ข้าวอยู่ใส่เดียว
หักฟันคอยอิ่ม
อันนี้ข้อพับต้องใส่หมดจริงๆข้อพับต้องใส่ดิ เพราะว่ามีคมหา
แล้วมีดคมๆอยู่ใส่มีดคมๆเจ้า เอาแม่
มีเหรียญหาเหรียญ
มีต้นมาสั่น
อ่ะจบ เอ้า
ครบบ่ ครบบ่ที่ไหนเจ้าก็ไปนั่งโต๊ะ
เดี๋ยวมึงหมดตังค์ไหม
ยังดีอยู่เรายังนอนเป็นมูไปยิ้มอยู่แหละ
ยังน่ะ
มันบ่เห็นมันเห็นแตะขดลวดแท้นี่ล่ะ
ขดลวดบ่แม่นใหม่บ่หรือขดลวด
จากเพิ่นยังคนว่าหรือยังเพิ่นได้เก็บออกมาเนี่ย
ไหนนี่เก็บไว้มันไหน
บ่แม่นนั่น
อยู่มั้ง
อยู่ในวิทยุหรือ
วิทยุมันมีมาจากหม่องใด
อิหยังเนี่ย
วิทยุในโรงมีทุกวันมัน
บ่อันของนี่มีมาจากไหนซั่นดอกในวิทยุ
ไม่เหล็ก
ของแท้
ไม่เหล็ก
เอาลองเอาไว้เบิ่ง
วันมันออกมาแล้วเอาไปไว้อีก
เอาเฮ็ดหยังต่อมาที่ไหน
อ้วนอ้วน
อ่ะอันนี้ ไปจุดธูปจุดเทียน
เอาผ้า เอาผ้าเดียวนะ อันหลวงตา เอาอันนั้นบ่ เอาเสื้อผ้าวางแขนขาแล้วบ่ วางมุ้งบ่ เดี๋ยวนี้บ่
เดี๋ยวต้องเอาให้อัน
ว้าย
โอ้ เจี๊ยบแม่นถืกนิ้วมือเจ้าของเนาะ
เอาโกดมาน่ะ โกดมาเก็บใส่
โกดมา โกดมา นี่ เอาสายเฮ็ดครับ อบต. เตี้ย
โอ้ย น้ำบักพร้าว
อย่าพ่อปิดไว้ดูนะ มันเตี้ยนั่นมันเปียกอยู่
ขึ้นรา
ขึ้นรา
เอาน้ำบักพร้าวมาล้างมันขึ้นราเด้อ
เอาหลายบ่ เอาไว้หลาย เอาไว้หลายเติบเด้
เต็มหมดแล้ว
ไปเก็บใส่ซอย
อ๋อ
ใส่กุญแจไว้
สั่งไม่เงี้ย อมเอาไปไว้ เอาโกดไปไว้เทิงหัวบ่อน บ่อนนี่หนูไปแหกหาว่าผีหลอก
เนี่ย
เขาเล่เขาเล่เด้
ของมันทุบได้เนาะ
เอาเนี่ยยังไปหักลง
อยู่บุรีรัมย์เนี่ย อยู่ได้สมบัติเนี่ย เราเป็นเศรษฐีในบ้านนั้น
เอา
นี่เราอุปถัมภ์วัดนั้น
ที่ใหญ่ที่โตมาได้ใส่ เก่งมาได้ใส่ ก็เหลืออยู่เท่านี้แหละพี่น้อง นี่เหลืออยู่แบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นทำดีไว้
ได้มัด
ครับ ได้เก่ง
เขาคือบ่มีอันนั้นวะ
เก่งหลายก็ ลางคนเก่งหลายก็ ในที่สุดก็อยู่ได้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้องคือเก่าครับ สวัสดีครับผม ที่ได้เอาเราไป เอากระดูกเราไปฉลอง ไป
เอา ลองถามเราดู เราก็ยากเด้อ
ทำบุญได้แห่ดูกเข้าธาตุอีก มื้อนี้ก็ที่มีพระเทศน์สามธรรมาสน์ครับ มื้ออื่นก็ที่ ช.ช้างมิวสิคแห่ดูกเราเข้าธาตุครับ เอา สวัสดีครับผม